ครับเอ่อสวัสดีครับนนกุลนะครับ
สวัสดีค่ะ นุ่นพิชชาธรสันตินธรกุลค่ะ จริงๆ เห็นเฮนนมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราคือตอนนั้นนุ่นยังไม่ได้เริ่มเลย ใช่ แต่ว่าก็ชอบอยู่แล้ว คือแบบว่าเป็นคนชอบดูหนังดูละครดูซีรีส์อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเราก็จะแบบไปดูเฮนนทุกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วพอมีโอกาสก็เลยแบบ คว้าไว้
ผมก็จะบอกมันว่าแบบเออไม่ต้องรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกเลือกงานก็บางทีก็ต้องดูดีๆหน่อยไม่ใช่แบบอะไรมาก็รับหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะเออใดๆมันเหมือนกับคนที่มันเข้ามาบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่คนที่มีงานให้เราจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยบางคนไม่น่าเชื่อถืออย่าเพิ่งไปตอบรับอะไรเขาอย่าอย่าไปไว้ใจคนง่ายอะไรเงี้ยครับ จริงๆเราไม่ค่อยห่วงมากครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเอ่อค่อนข้างมีพรสวรรค์อยู่แล้วเนาะแล้วก็ใดๆเรื่องนิสัยใดๆอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ friendly lively เข้าคนง่ายกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยห่วงครับ
จริงๆเป็นไอดอลในเรื่องไม่เป็นเป็นไอดอลในเรื่องแบบว่าความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูก็มีถามเขาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกงานที่แบบคือส่วนมากก็จะเป็นเรื่องแบบบทอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคือแรกๆเราก็จะงงว่าแบบมันต่อบทกันนี่คือเราต้องยังไงคือเราต่อเองเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบถามเขาบางทีก็ให้เขาแบบเออช่วยหน่อยได้ไหมแต่เขาก็จะแบบไม่เอาไปสิไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเขาจะมีให้คำแนะนำมากกว่าค่ะว่าแบบเออมันควรถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดีนะแต่ว่าท้ายที่สุดก็คือเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือเขาก็จะบอกตลอด
ผมแค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมีผลงานดีๆสักเรื่องแล้วทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมามันมีชื่อเสียงขึ้นมาปุ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการอยู่ในวงการของเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนิสัยธรรมชาติของเขาจะไปได้ลื่นไหลกว่าผมอีกครับก็เรื่องการเข้าหาคนเนี่ยแหละครับการปฏิบัติต่อคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นค่อนข้างแบบเอาใจใส่คน friendly เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ นิดหน่อยครับนานๆทีนานๆทีครับไม่
เดี๋ยวสามารถติดตามคลิปได้นะคะเดี๋ยวนุ่นจะลงใน channel ของนุ่นค่ะ No on Channel ค่ะ
YouTube YouTube ครับผมฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับคนเดียวคนเดียวผมผมไม่เกี่ยว
เนี่ยครับใช่ค่ะ แต่ว่าจะมีเฮนนอยู่ในนั้นค่ะ
อืมก็ถ้าดูคลิปก็จะเห็นว่าผมก็ไม่ได้แบบใบหน้าสดชื่นบื้นบาน <laughs> ขนาดนั้นเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมอ่ะไม่ใช่คนอินกับการเที่ยวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเที่ยวผมแบบขี้เกียจเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับอืมผมเล่นมานานมากๆแล้วครับเล่นมาตั้งแต่แบบโอ้มต้นมปลายอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความรู้ที่แบบทำยังไงประมาณไหนถึงจะได้ให้ได้เชฟที่ดีอะไรเงี้ยแต่ ข้อเสียก็คือเนี่ยแหละครับตัวแค่นี้ครับผม ไม่ค่อยชอบอะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันเออไม่รู้ทำไมคือผมแค่รู้สึกว่าแบบไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรมากกว่าแบบเออผมก็ไม่รู้มันเป็นนิสัยส่วนตัวเฉยๆก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่าแบบมาจากไหนที่ไหนยังไงเป็นงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้ามันเพื่อถ้ามันเพื่อแบบงานจริงๆสมมุติเป็นบทอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามัน โชว์ไปเรื่อยแบบผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ดีค่ะอันนี้ก็ยอมรับว่าหุ่นดีมาก <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็แบบว่าเราเราก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยเฉยๆไม่ได้แบบ กรีดกรารอะไร
แต่เพื่อนเพื่อน
กรีดการ์ดก็บ้าอีกกรีดการ์ดทำไมกรีดการ์ดก็แปลก
เพื่อนเพื่อนเราไม่คิดการพี่ชายเราบ้างเลยเหรอ
ก็กรีดบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆเพื่อนนุ่นที่สนิทสนิทกันอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเจอเฮนนตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเฉยๆค่ะใช่ค่ะ
อืมเหมือนกันครับ
ปีนี้เราจะมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างสองคนนี้เรา
ครับเอ่อของผมนะครับมีทั้งหมดสามผลงานที่ตอนนี้ประกาศชื่อได้นะครับผมก็จะมี สี่สิบหก วันฉันจะพังงานวิวาห์นะครับแล้วก็ Start It Up แล้วก็เอ่อ One Second Champion ครับ
ค่ะของนุ่นนะคะก็จะมี A Summer Odyssey ค่ะที่ถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะเป็นซีรีส์ร่วมมือระหว่างไทยจีนค่ะซึ่งจะฉายใน ไอชีอี ค่ะแล้วก็ Bangkok Breaking ฉายทาง Netflix ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ยังถ่ายทำอยู่ค่ะ N O O N Channel ค่ะ No on Channel ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปเร็วๆนี้ค่ะ